ลองเอาไปลงทุนเด้อครับพี่น้อง
แต่งวดที่แล้วมันเข้านี่
ฮะ
มันบ่เข้าโดนแล้ว
งวดที่แล้วมันเข้าเก้าเก้าสี่นี่บ่ครับ
เต็มเต็มเต็มเลยครับเก้าเก้าสี่นี่
โอ้สองสองเจ็ด
อืมนี่เห็นบ่
เก้าเก้าสี่สามโต้เลยเดี๋ยวนี่โอ้ย
อืม
งวดที่แล้วเข้าเก้าเก้าสี่
สูตร
งวด
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับวันนี้ แอดเดินทางมาที่ อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่นเนาะมาตาม ที่ แม่ล้อมเนาะแม่ล้อมที่บอกว่า ทำเลขสูตรนะครับถูกมาหลายงวดนะครับแล้วแกก็อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะ เผยแพร่ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่ อยากจะได้ตัวเลขนำไปเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับตอนนี้แอดก็เดินทางมาถึงที่บ้านของแม่บุญล้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะเข้าไปหาแม่บุญล้อมนะครับว่า สูตรเลขของแม่บุญล้อมในงวดนี้นะครับเราจะได้ตัวไหนกันอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยสวัสดีครับคุณแม่บุญล้อมนะครับ
จ้า
ครับก็ได้เข้าว่ามีสูตรเลขนะครับก็มาตาม อันประวัตินี่เป็นมาไงวะครับแม่เฮ็ดมาแต่โดนยังครับสูตรสูตรนี่
จ้าได้ยี่สิบปีแล้วล่ะ
โอ้ได้ยี่สิบปีแล้ว
เก้าชุดตลอดชีพ
ซื้อ
เด้แม่เขียน
ซื้อสูตรนี่เก้าชุดตลอดชีพ
จ้า
เก้าชุดตลอดชีพ อันนี้หมายถึงยังไงครับนี่ไอ้ไอ้ที่เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นี่
งวดที่ออกไปงวดนั่นงวดนี้งวดไปหมายถึงนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดนี้มันหลุดนี่หมายถึงมันหลุด
อ๋อหมาย หมายถึงสถิติเนาะครับ
จ้าสถิติที่มันหลุด
ที่เฮ็ดมาอันนี้งวดวันที่
เท่าใดแม่บอระบุไว้
เท่าไรล่ะ มันมันมันออกเก้า
แต่มันก็เพิ่นก็รู้อยู่ว่ามันออกตัวใด
มันมันออกตัวไหนครับงวดงวดนี้
ศูนย์แปดศูนย์สักศูนย์แปดสาม
โอ้ศูนย์แปดสามกับ
ห้าเจ็ดล่าง
อ๋ออันนี้ก็เข่าเนาะ งวดนั่นเข่างวดวันที่เท่าไหร่เนาะนี่ อันนี้ก็เป็นงวดเป็นงวดมาเนาะเอาเอาไล่ไล่ไล่มาจังสี่ก็ได้ครับจำงวดพอได้แต่ว่าแม่น่าสิเลี้ยงงวดไว้แล้วล่ะ เนาะ
วันที่สิบหกเดือนเก้าบหกสามนี่ศูนย์แปดสามนี่จ้าวันที่สิบหกแม่ของบระบุไว้
โอ้เนี่ย สิบหกเดือนเก้า
จ้า
อันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบ
จ้า
อันนี้วันที่สิบหก เดือนสิบน่าสิไล่มั่งสิเนาะอันนี้
ไว้ซื้อแม่ของบระบุให้เพิ่นก็ต้องรู้คือเก่าล่ะบ่แม่นบ่
โอ้ครับ ครับ ครับครับ เอาอ่าตัวสำคัญก็คืองวดนี้นะครับงวดวันที่ สิบหก เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองหกสาม
ก็คือสิบหกธันวาปีหกสามนี่แม่เฮ็ดได้ตามนี่เนาะ
จ้า
ครับอันนี้หมายถึงจังไหนเนาะครับสี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่ง
อันนี้มันสูตรของแม่
อ๋อแล้วตัวนี้ได้ครับ
บอกว่าได้ <laughs> อันนี้หมายถึงจับคู่
ไอ้ นี่หมายถึงว่าเฮ็ดเฮ็ดได้แล้ว
จับคู่ให้กันหมายถึงเนี่ยมีเก้าชุดตลอดชีพ
อ๋อเก้าชุดตลอดชีพครับครับครับ
จ้า
อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเราก็กลับพร้อมเนาะ
มันก็บ่แน่บ่นอนแล้ว
ครับก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็เป็นแนวทางนะครับไป
จ้า แต่ว่างวดที่แล้วมันเข้าตัวตรงนี่แปด
อ๋องวดที่แล้วเข้าตัวตรง
ยืน แต่มาจับคู่หลักสิบหลักหน่วยเอา
อ๋อครับ
อันนี้ตัวตรงตลอดเห็นไหมหกหนึ่งกับตัวตรงเข้าบน
ครับ ครับ
ห้าหนึ่งบ่ห้าหนึ่งกับตัวตรงสิแต่ว่างวดศูนย์ห้านี่มันศูนย์สี่มันหลุดแต้มหนึ่งเนี่ยงวดเนี่ย
ครับ อ๋อหลุด ผิดไปงวดนี้เนาะ
หมายถึงในงวดที่มันหลุดหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกานี่หกสามเนี่ยหมายถึง
อ๋อ
มันหลุดแต้มหนึ่งศูนย์ห้าเลยเป็นศูนย์สี่
มันหลุดแต้มหนึ่ง ก็สรุปแล้วก็คือผิดงวดหนึ่ง
จ้า
ครับนอกนั้นก็ถือมาตลอดอยู่
ผิดก็คือผิด
ก่อนนั้นก็ถือตลอดเนาะ
เด้งวดก็ได้
ครับ
สามเก้ามันเป็นเก้าสามเนาะแต่ว่าหากับเก้านี่ก็เข้าตรงล่างนี่เด้แม่ดู
อืมครับผม อืมครับ
อ่าบ่เป็นหยัง
ครับงวดนี้ก็ได้ตามนี้นะครับเด้อ เอฟซี
จ้าให้จัก
แฟนช่องนะครับตัวเลขกะ
จักสิเขาคือสิรูดบอกเพิ่นน้ำเนี่ย
ครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับการเสี่ยงโชคนะครับมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ที่ที่อยู่แถวนี้บ่ครับมันอยู่ไส ไปกลับบ่
การเสี่ยงโชคนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับ
ที่มีมาจากทีม มาจากคนทีมงาน
ทางช่องของเขาก็นำเสนอเพียงเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผู้มีโชคก็อาจจะโชคดีถือ
มาผู้เดียวเลย แน่นอน นอนใส่นอนวัดสิ
นะครับ เพื่อมีโชครวมกับแม่บุญล้อมนะครับก็
นอนรีสอร์ทปะโถ นอนรีสอร์ทนะ
นำตัวเลขมูนี่ไปเป็นแนวทางนะครับซึ่งแม่บุญล้อมก็บ่ได้บ่ได้หวงนะครับก็อยากแบ่งปันให้กับ
ก็นอนวัด
ผู้ที่สินำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับ
หมูมันจะซื้อร้านตะกี้ผมก็ไปใส่กรอบพระ
แอดมินเองก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับพอดีผมเห็นแม่เป็นจังใดก็ครับบ่ค่อยสบายจังใดครับ
อ๋อคนพิการ
อ๋อครับเอ่อแม่แม่เป็นม้าแต่กำเนิดเลยบ่ครับ
พศเดี๋ยวเป็นแต่อายุยี่สิบเก้าเดี๋ยวนี้แม่ก็ห้าห้าสิบสี่
โอ้ โอ้ห้าสิบสี่แล้วเนาะครับ
จ้าลูกมาต่อยที่กินกันนะ
โอ้เป็นลูกมาต่อยเนาะ
มันต่อยผ้าเป็นบ่
จ้า
ครับก็ดังที่เห็นนะครับตัวเลขของแม่บุญล้อมก็ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับส่วนจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับก็ท่านที่ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับท่านที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าทางเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับครับสำหรับแม่บุญล้อมก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าหากท่านใดอยากจะช่วยเป็นค่าครองชีพของแม่บุญล้อมนะครับก็สามารถถ้าถูกหวยนะครับถ้าถูกหวยถูกนะครับหรือไม่ถูกก็แล้วแต่นะครับถ้าอยากจะช่วยแม่บุญล้อมนะครับ
โอ้ดิบๆเลย
ครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะช่วยแม่บุญล้อมนะครับในการดำรงชีวิตนะครับก็มีอยากจะช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีแม่บุญล้อมได้นะครับไม่ว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกก็แล้วแต่เนาะถ้าหากใครเห็นแล้วนะครับถ้าอยากจะช่วยนะครับก็สามารถช่วยแม่บุญล้อมได้นะครับก็โอนเข้าบัญชีตามที่แอดขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะครับแอดขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับก็ตัวเลขก็อย่างว่าเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดแม่บุญล้อมก็ไม่ได้ยืนยันนะครับแต่ของแกเข้ามาตลอดนะครับเพิ่งจะมาผิดงวดที่ตัวเลขออกสี่สิบนะครับแต่ของแกให้ห้าสิบนะครับนอกนั้นก็เข้ามาตลอดแล้วก็เข้าติดต่อกันมานะครับที่แอดมาก็ไม่ใช่ว่าจะมาเลยทีเดียวนะครับก็ โทรติดต่อแม่อยู่ตลอดกับตัวเลขนะครับ แต่แอดยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ อาพอมันเข้าติดกันมาจริงๆแอดถึงได้มาตามนะครับ ไม่ใช่ว่าโทรไปบอกแล้วจะมาเลยนะครับ อันนี้ต้องเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับแอดถึงได้มานะครับ ก็ใครอยากจะช่วยแม่บุญล้อมนะครับ ก็สามารถ โอนเงินเข้าบัญชีแม่บุญล้อมโดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งทางแอดมินเองนะครับ ก็จะ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้เพียงเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุก ท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้นะครับ